สวัสดีค่ะ พบกับบรูน่าในช่วงปั่นเลาะลูกขวานะคะ วันนี้บรูน่าจะพาคุณผู้ชมไปที่จังหวัดที่มีรถม้าเยอะๆ วันนี้เราจะไปลำปางนะคะ แล้วเราจะไปถึงที่ลำปางได้ยังไง
วันนี้บรูน่าจะไปถึงลำปางด้วยรถไฟไทย แล้วบรูน่าจะได้ขึ้น Ladies and Children's Car บริการรถไฟไทยเฉพาะสุภาพสตรีและเด็ก ส่วนตัวผู้โดยสารสังเกตได้ง่ายๆก็คือจะมีสีม่วง และจะเห็นเจ้าหน้าที่ที่ให้บริการก็จะเป็นผู้หญิง เป็นอีกหนึ่งบริการการรถไฟแห่งประเทศไทยเปิดตัวขึ้นมาเพื่อความปลอดภัยและความสะดวกสบายให้กับผู้โดยสารตลอดการเดินทาง
วันนี้เป็นครั้งแรกในชีวิตที่ได้ขึ้นรถไฟไทยนะคะ ตอนนี้เรากำลังจะไปลำปางขบวนนี้ก็มีตู้สำหรับเด็กกับผู้หญิงโดยเฉพาะนะคะ มันจะรู้สึกปลอดภัยมากกว่าค่ะ ง่วงนอนมากค่ะ <laughs> ตอนนี้จะเก็บของ4 ทุ่มแล้ว จะนอนแล้ว ในที่สุดบุญนาก็มาถึงที่ลำปางด้วยบริการใหม่ของรถไฟไทย Ladies and Children's Car แล้วตอนนี้บุญนาพร้อมที่จะไปดูเมืองลำปางแล้วนะคะ
นอกจากรถม้าแล้วลำปางมีอะไรที่น่าสนใจและน่าค้นหาอีกมากมายค่ะ เดี๋ยวบรูน่าจะพาคุณผู้ชมไปดูกัน ตามบรูน่าไปกันเลยค่ะ ก่อนที่จะปั่นจักรยานชมเมือง ขอแวะเติมพลังที่ร้านข้าวซอยอิสลามค่ะ จะบอกเลยค่ะว่าห้ามพลาดร้านนี้ เพราะถ้ามาหลังเที่ยงข้าวซอยอาจจะหมดก็ได้นะคะ อร่อยมากจริงๆนะคะ ข้าวซอยเป็นของโปรดของบรูน่าแล้วค่ะ
เฉพาะตัวผมนี่ก็บอก30 กว่าปีแล้ว
30 กว่าปี
35 ปีเล่าของคุณพ่ออีกประมาณก็เกือบ50 ปี
อ๋อเหรอคะ
ครับ
ข้าวซอยเนี้ยอร่อยมากที่สุดในโลกนะคะ <laughs>
ขอบครับ ครับผม
บรูน่ามาถึงที่วัดพงสนุกแล้วคะ แล้ววัดนี้ได้รางวัลจากยูเนสโกนะคะ มันต้องมีอะไรพิเศษแน่ๆ แล้วบรูน่าจะพาไปดูนะคะ
ใช่แล้วค่ะ เพราะที่นี่ยังคงเป็นเอกลักษณ์ความเป็นวัดล้านนาไว้อย่างดี จึงทำให้ปี 2008 วัดพงสนุกเป็นวัดแรกของไทยที่ได้รับรางวัล Award of Merit ในด้านการอนุรักษ์มรดกทางวัฒนธรรมในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกจากยูเนสโก นั่นก็คือวิหารพระเจ้าพันพงหรือวิหาร 12 ฤาษีซึ่งก็มีการรักษาของเดิมไว้อย่างสมบูรณ์เกือบ 100% น่าภูมิใจแทนชาวลำปางและคนไทยทุกคนจริงๆค่ะ
เรามาถึงที่กาดกองต้านะคะ แล้วอยากจะบอกว่าเพื่อนๆที่มาที่ลำปางอย่าลืมมาที่นี่นะคะ
บรูน่ากำลังเพลินกับการเดินตลาดกาดกองต้าอยู่ดีๆ และวันนั้นเองบังเอิญเจอหนุ่มน้อยชาวลำปางที่ชื่นชอบปั่นจักรยานเหมือนกัน ก็เลยชวนไปเดินเล่นที่ตลาดด้วยกัน เสร็จจากการเดินตลาดกาดกองต้า น้องฟลุกชวนไปปั่นชมบรรยากาศยามค่ำคืนด้วยค่ะ ฝากติดตาม DAT ใน episode ต่อไปด้วยนะคะ